สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้พา เพื่อนๆเข้าสวนกันนะคะ นี่ เพลี้ยลงหมดเลยนะคะมะกอกฝรั่ง ของบ้านไร่วังพยอมนะคะนี่ค่ะ ใบหงิกงอหมดตอนแรกไม่รู้นะคะ ว่าเป็นอะไรที่ไหนได้มาดูอีกครั้งหนึ่ง ทำไมถึงหงิก ที่แท้เพลี้ยแป้งลงนะคะนี่ค่ะ เต็มเลยนะคะ วันนี้ก็เลยมาตัดหญ้านะคะ มาตัดหญ้าตั้งแต่เช้าเช้า ตอนนี้ก็เหนื่อยเหนื่อยนะคะ ก็ตัดมาได้จากนู่นแล้วนะคะ ก็เตียนมาเดี๋ยวจะมาตัดเข้าสวนกล้วยนะคะ ไม่รู้จะมีพี่แตนอีกหรือเปล่ากลัวจังเลยเนาะ นี่ค่ะ รกๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับป่ากล้วยของบ้านไร่วังพยอม ก็จะมีไม้ป่าด้วยนะคะปลูกแซมกัน เมื่อไม้ป่าโตไปเดี๋ยวกล้วยเขาก็ยุบไปเองนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังพอให้ได้อาศัยกินนะคะอันนี้ก็คือต้นแคนานะคะ นี่ค่ะ อายุสามปีกว่าๆแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้ที่เห็นก็คือต้นตะครามนะคะนี่ค่ะ สูงไปนู่นแล้วนะคะ ในป่านี้ก็รกๆนะคะป่ากล้วยนะคะเป็นหญ้าวงแหวนนะคะ หญ้าวงแหวนเกี่ยวให้วัวกินดี เกี่ยวให้ควายกินดีนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นต้น ที่เขาเรียกว่าต้นอีทึก ต้นซึก และมีชื่อเรียกอะไรอีกชื่อลืมไปแล้วนะคะนี่ค่ะ ก็ต้นสูงแล้วนะคะตอนแรกก็นึกว่าไม่รอดเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ นี่ก็ระยะสามปีเหมือนกันนะคะ ป่ากล้วยของบ้านไร่วังพยอมจะรกมากมากนะคะ นี่ค่ะ เออ เอาต้นกระท่อมมาปลูกไว้ไม่รู้ไปไว้ที่ไหนตรงไหนซะแล้ว อันนี้ก็เป็นป่ารกๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาหวดกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ตัด ตัดมา ถึงนี่แล้วนะคะได้มากลางที่แล้วนะคะ แล้วก็ ตัดเข้ามาในสวนแล้วนะคะ โหยเหนื่อยจังหญ้ารกมาก นี่ค่ะ ตอนนี้ก็วีกลางระหว่าง ระหว่างแถวนะคะก็ ใช้เครื่องตัดเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแค่ตรงที่บอกนะคะ แต่ยังอยู่อีกเยอะนะคะ นี่ค่ะ สำหรับกอกล้วยยังไม่ได้สางใบแห้งออกนะคะ นี่ค่ะ ก็ยังเป็นรกๆแบบนี้นะคะ ต้องใช้มีดนะคะใช้มีดคมๆมาสางออก เพราะว่าใบตัดของบ้านไร่วังพยอม ตัดหญ้ามาก็เรียกว่าไม่ค่อยคมแล้วนะคะ ตอนนี้กล้วยก็ เครือจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ นี่มามีนี่เครือหนึ่ง กำลัง หัวปลีกำลังจะสุดนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวก็ได้อาหารอีกมื้อหนึ่ง นี่ค่ะ กล้วยแถบทางนี้จะไม่ค่อยงามนะคะ เพราะว่าเป็นดินห่าง เป็นดินลูกรังแล้วก็เป็นดินห่างนะคะ กล้วยก็จะไม่เครือไม่ค่อยใหญ่ต้นไม่ค่อยใหญ่นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นต้นไข่เน่านะคะ ไม่รู้เป็นอะไรเขาค่อยจะแห้งกิ่งแห้งลงเรื่อยนะคะ แถบทางนี้ก็ยังเป็นป่ากล้วยนะคะยังไม่ได้ตัดนะคะก็จะมีกล้วยแก่บ้างแล้วก็เลยไปก็จะเป็น สวนป่านะคะ แต่ในนี้ก็มีปลูกบ้างแล้วนะคะแต่ก็ต้นยังไม่ใหญ่ ใครเคยเห็นต้นทองคำหรือยังนี่ค่ะ ต้นไม้เนาะต้นไม้ใบทองคำนะคะนี่ค่ะ เป็นปุ๋ยชั้นดี นี่ค่ะ ลำต้นของเขาก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นปุ๋ยชั้นดี พืชทุกชนิด ไม้มงคลไม้ด่างชอบบอนชอบนะคะ ถ้าเราปลูกไว้สักสิบไร่นะคะต้นใหญ่ๆ เรากวาดขาย ใบของเขาก็จะกอบโกยเงินกอบโกยทองมาตลอดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปลูกได้ปีกว่าๆเองนะคะต้นใหญ่มาก ก็จะมีข้างนู้น ข้างหลังนู้นนะคะที่เป็นสวนป่าก็จะปลูกไว้นะคะ การปลูกป่าปลูกสวนทำให้อากาศร่มรื่นสดชื่นนะคะอากาศก็จะไม่ค่อยร้อนมากนะคะ ไม่เหมือนกับที่เราปล่อยให้ดิน นั้นว่าง ว่างเปล่าโดยที่ไม่มีอะไรนะคะ นี่ค่ะ แถบทางนี้ก็จะเป็นสวนป่าทั้งหมดนะคะยังไม่ได้ตัดไปยังไม่เดินนะคะ ก็จะพาเดินที่ตัดแล้วนะคะนี่ค่ะ แถบทางนี้ก็จะตัดแล้วเหมือนกันนะคะ เป็นหญ้าวงแหวนกับ หญ้ากินนีนะคะ ตัดแล้วโห เตียนดีจังเลย เห็นหญ้ายิ่งชอบใหญ่เลยนะคะนี่ค่ะ หญ้าแบบนี้นะคะ ทำอะไรก็ดีไปหมดนะคะสำหรับหญ้านี่ หมักและทำปุ๋ย ดีมากนะคะ ส่วนแถวทางนี้ที่ตัดไปแล้วก็ มีลูกหญ้าเล็กๆขึ้นใหม่อีกแล้วนะคะ นี่ค่ะเริ่มมีลูกหญ้าเล็กๆขึ้นอีกแล้วนะคะ ว่าจะปลูก เอาพริกมาปลูกตรงนี้จะได้ปลูกหรือเปล่า นี่กล้วยนาคของบ้านไร่วังพยอม ออกมาใหม่อีกเครือหนึ่งมีสี่หวีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกล้วยกอที่ ตกเครือมาหลายแล้วนะคะก็เริ่ม เขาเรียกว่าเง่าลอยนะคะ นี่ค่ะ เครือนี้มีคนจองอุ้ย เครือนี้มีคนจองแล้วนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาตัดหญ้านะคะ ในสวนกล้วย แล้วก็สวนไม้ป่านะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ